นี่ เธอจะเล่นหัวฉันยังไงก็ได้ฉันไม่ว่า แต่ฉันวิ่งพลาดไปทั่วนรกนั่นเพื่อภารกิจที่ไร้ค่ามาตั้งหลายปี เล่นเป็นคนดีที่โรงแรมงี่เง่านั่น เพราะว่าเธอให้สัญญาว่าจะให้พลัง แต่ตอนนี้ฉันไม่มี ฉะนั้นเธอควร
สิเธอเหมือนจะพร่ำเพ้อต้องให้เตือนกันงั้นเหรอใครที่เธอพูดด้วยนะเออยอดหญิงผู้ซื่อตรง ที่ฝ่าฟันแต่เธอไม่พังสุดแสนจะอดทนมันคงให้ความเป็นธรรม แต่อย่าลืมสิที่รัก สวนสัตว์ของฉันที่เธอต้องอยู่ ฉันคอยเลี้ยงดู เป็นสัตว์เลี้ยงสั่งนั้นต้องรอให้น้องกลิ้งระเวงอย่าอูแล้วลืมหรือนั่น หนีกันไม่ได้ ต้องอยู่ไปนานๆจนจบจนครบใช้หนี้ผ่อนจ่าย
มันคงยอมทำเพื่อเธอเป็นชาติ ให้เธอสั่งเราฟังเจ็บเก็บอัด ไม่ออกอากาศเป็นปีเพราะเธอไงเรา
ฉันรู้และเธอน่ารักมาก
ตั้งแต่เธอทำให้เราล้มหายชื่อฉันเหลือความน่ากลัวบ้างไหม อย่างน้อยเธอควรช่วยซ่อมคาถาไม้เท้า
ระหว่างนี้ก็ร้องเพลงด้วยกันสิที่รักรู้เนื้อเพลงเนอะสวนสัตว์ฉันนี่
โอ้ยจำได้สิ
ที่เธอต้องอยู่
แต่แรกเลยรู้
เจ้า
สัตว์เลี้ยงสันนั้นต้องรอแกล้งตายและคาบลูกบอล
แล้วลืมหรือไง
ครั้งเลยครั้งไป
พบใครไม่ได้
ตอนนี้อาชาย
จะทำอะไรแบบไหนก็ตามแต่ฉัน
และดูถ้าเราต้องแก้ไขเองเท่านั้นได้